สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับง่ายๆในการใช้งาน Facebook นะครับนั่นก็คือถ้าเราเล่น Facebook อยู่นะครับแล้วเราก็ไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับที่เราสนใจและต้องการที่จะบันทึกนะครับคลิปวิดีโอนั้นเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับง่ายๆเลยโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็เลื่อนไปหาคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับอยู่แถวไหนนะฮะมีไหมนะครับ ลองไปหาดูคลิปซิ ตรงนี้ก็ได้นะฮะ วิดีโอนะฮะถ้าเรากดเล่นวิดีโอตรงนี้นะครับวิดีโอก็กำลังเล่นนะฮะพอดีปิดเสียงไว้ สมมติว่าเราสนใจคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับอยากดาวน์โหลดจังเลยนะครับไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราทำยังไงนะฮะวิธีการง่ายๆเลยนะครับให้คลิกเมาส์ขวานะครับที่คลิปขึ้นมาแบบนี้นะฮะมันจะมีเมนูขึ้นมานะครับหยุดชั่วคราวเปิดเสียงแสดง URL แล้วก็คัดลอกนะฮะ ให้เลือกนะครับ คำสั่งหรือว่าเมนูที่ชื่อว่าแสดง URL ของวิดีโอนะครับให้เราคลิกตรงนี้1ครั้งครับ มันก็จะขึ้นเมนูป๊อปขึ้นมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะจากนั้นให้คลิกลงไป1ครั้งนะครับมันก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วคลิกขวาคัดลอกครับ เรียบร้อยนะครับ พอเราคัดลอกเสร็จเราก็จะได้ลิงก์มาแล้วนะฮะจากนั้น เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับในเบราว์เซอร์ของเรานะครับคลิกเครื่องหมายบวกนะฮะเป็นการสร้างแท็บขึ้นมาใหม่นะฮะจากนั้นคลิกเมาส์ขวาตรงนี้ครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ เราก็จะเห็น URL นะครับที่เรา Copy มานะครับเป็น World Wide Web Facebook ตัวเลขอะไรต่างๆตามนี้นะฮะ ทีนี้นะครับอย่าไปพึ่งกด Enter หรือทำอะไรทั้งสิ้นนะครับพอเราวางเสร็จนะครับให้มาตรงนี้ครับช่อง W 3 ตัวเนี่ย World Wide Web เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อมันนะครับเอา cursor มาไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลบนะครับ WW ออกนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นพิมพ์ตัว M ภาษาอังกฤษลงไปนะครับ M ตัวนี้ก็ย่อมาจาก Mobile นะครับ Mobile แล้วก็ Basic นะครับที่แปลว่าพื้นฐานนะครับ BASIC นะครับ M Basic นะครับ .facebook.com นะครับเราก็จะได้ URL แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะจากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ1ครั้งครับ พอกด Enter 1ครั้งจะสังเกตเห็นว่าในหน้าจอเครื่องของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นจอเล็กๆนะฮะนั่นก็คือมันจะแสดงในลักษณะเหมือนกำลังเล่นอยู่โมบายนะครับอาจจะเป็นบนสมาร์ทโฟนหรือ iPhone iPad อะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าแท็บเล็ตมันก็จะแสดงภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับเล็กๆแบบนี้ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จทำอย่างไรนะครับให้ทำการคลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่งที่คลิปนี้นะครับคลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมา และให้มาทำการเลือกนะครับเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับเลือกเมนูนี้นะครับบนสุดเลยเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะมีแท็บขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะครับ เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งที่แท็บตรงนี้ มันก็จะเล่นวิดีโอนะครับ ก็จะเล่นวิดีโอที่เราไป Copy มาเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ แต่ทีนี้มันจะไม่มีอะไรรบกวนแล้วนะครับ มันจะเป็นพื้นสีดำไปหมดเลยแบบนี้นะฮะ พอได้แบบนี้เสร็จเราละทีนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่คลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับทีนี้คลิกขวาขึ้นมานะครับ และมันจะมีเมนูที่ชื่อว่านะครับ บันทึกวิดีโอเป็นแน่ละตรงนี้แหละนะครับ ที่เราจะสามารถเซฟคลิปนี้นะครับ ลงไปในคอมของเราได้แล้วนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะ และ Save As ใช้มันจะได้นามสกุล .mp4 นะครับหรือว่า mp4 นะฮะจากนั้นเราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ จะเอาชื่ออะไรนะครับสมมติว่าผมจะตั้งชื่อว่า คลิป คลิปเฉยๆนี่แหละนะครับ file name คลิปกดเซฟครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ พอเซฟเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟล์คลิปกันดูนะครับเนี่ยเราจะได้คลิปมาแล้วนะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกเล่นเลยนะฮะ หรือว่าเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับ ในการที่นะครับเราจะนะครับ ในการที่เราจะทำการบันทึกนะครับคลิปวิดีโอนะครับจาก Facebook ลงคอมพิวเตอร์นะครับยังไงก็ไปทดลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ